เวทีอ่ะมันลงตัวด้วย เออเนี่ยแสง
ที่ส่งมาหน้าเวทีนะคะมื้อนี้ก็มีเพลงสนุกสนุกค่ะเพลงม่วนๆนะคะ เพลงน้องแอมเองนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องรอติดตามผลงานเพลงใหม่น้องแอมด้วยนะคะเร็วๆนี้นะคะคุณแม่ถารับชมรับฟังได้เลยค่ะผลงานเพลงต่อไปค่ะเป็นซิงเกิลแรกในค่ายแกรมมี่โกลด์ของน้องแอมเองค่ะหลายคนน่าจะ
จะออกไป
ชื่นชอบและก็รู้จักเพลงนี้ค่ะ
หาไม่เจอ
พ่อเขาสาวบ้านนอกค่ะนี่ค่ะกำลังใจจากพี่น้องสุขุมสุขคนนะ มื้อนี้นะคะมีเพลงม่วนๆเพลงหมอลำมาฝากพี่น้องนำค่ะได้ฟ้อนกันแน่นอนค่ะเป็นจังไดแน่นอนค่ะคุณแม่คะนั่งฟังบ่อยากลุกกันฟ้อนนำกันบ่ค่ะ ฟ้อนไม่เป็น นั่งฟังนั่งตบมือน้องแอมน้องแอมก็ดีใจแล้วค่ะอารมณ์ซาคนหลายใจค่ะพิเศษสุดเลยกับพี่น้องสุขุมสุขคนเด้อค่ะ
อืมน่ารักดีค่ะ <chuckles>
ใครที่อยากร่วมสนุกนะคะมาร่วมสนุกหน้าเวทีด้วยกันได้นะคะ
เออแค่ตบมือน้องแอ้มแอ้มก็ดีใจ อะ
แล้วเขา ออก เป็นพวงกลม เพื่อ